เอาไปอีกคนหนึ่งใช่ไหม
พุทธ ใช่พุทธคุณมันถ้าเป็นของแท้มันจะใสเหมือนปีกแมงภู่เลย และจับอย่างนี้มันจะเย็นชั่ว
อ๋อ
ก็เหมือนกับผ้ามันใช่ไหมเนาะ
เข้าไปเลย ใช่ นะครับตัวนี้เหมาะแก่การบดแล้วก็ใส่พระเครื่อง นะครับถ้าเราจะลงหวยมันลงไม่ได้เพราะว่าพุทธคุณมันไม่ได้เด้
อืม
มีอะไรบ้างที่ลงหวยได้พวกเหรียญอะไรได้ไหมเหรียญอะไรนะ
ที่ลงหวยได้ก็คือหนึ่งเป็นเหรียญปากผี บ้านบ้านบ้านนอกเราเนาะเป็นเหรียญปากผีเป็นเงินแดง มีรู
แล้วเหรียญเหรียญมีอยู่นะ
ครับเฉพาะใส่ปากผีนะ
แต่ไม่ได้ใส่ปากทีไม่รู้ว่าใส่ไม่ใส่
ครับ สองก็เหรียญรอห้าช้างสามเสียน
ทั้งสามแสน
ครับมีแค่นั้นที่ที่เราจะจะลงหวยพอได้
เรียนรายละเอียด
มีอะไรบ้างเดี๋ยวไม่รู้มันกระทุ่งนะ
เอามาเช็คดูครับตัวนี้ผมอนุญาตให้ให้ท่านเก็บนะ
ครับผมได้ครับผม มีเหรียญอะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะเลย
ไหนไหนมาดูสิ
มันมีแต่ของพวกบรรพบุรุษเพิ่นนะเนาะ
เออ
ครับ
ใช่ เหรียญเหรียญไม่รู้ก็มีครับเนี่ย
ไม่รู้แต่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 มันไม่ใช่สตางค์แดงหนึ่งหนึ่งหนึ่งสตางค์ต้องระดับหกสตางค์อย่างนี้นะหกเหรียญอย่างนี้นะ
มีอะไรบ้างที่ลงได้มันพูดไม่ใช่ อันนี้เป็นปากผีหรือเปล่า
โอ้ ให้ดูได้เลย คิดยังไงถึงอยากจะลงหวย
ก็อยากลองดูอาจารย์
อยากลองดูว่ามันจะเข้าไหม
ครับ ครับผมก็อยากดูอยากเรียนรู้ทุกอย่างอยากลองดูบ้าง
อ๋อ
เพิ่นติดตามเพจของเกียรตินะคะแล้วก็พอดีเพิ่นก็เลยว่าลองลองให้ทำดูจะได้ไหมแล้วก็ชีวิตเหมือนกับว่าจะได้แต่ไม่ได้นะคะ
ตอนไหนมันทำอะ
ยังไม่ได้เลยอยู่บ้านมีกระป๋องปูนโบราณไหม
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้
กระดิ่งโบราณอย่างเงี้ย
น่าจะมีอยู่ครับของโบราณ
นะครับระดับร้อยกว่าปีขึ้นอ่ะ มันถึงจะมี
มันจะมีมันจะมีพวกไหโบราณมีอยู่นะ
ให้
ไหเล็กๆแค่นี้ไหโบราณนี่ครับที่เขาไป
อ๋อวันหลังเราค่อยนัดมาเอามาทำตัวนี้
เอาได้ที่
เอาไว้ถ้ามอบให้วัดก็ได้เขาบด
ใช่ไหม
ทำเป็น
โอ้ได้ได้
ถ้าแพ้ก็แพ้เลยเด้เพราะว่าตัวนี้ไม่ไม่ใช่หินกินเหล็ก
โอ้ โอ้
ค่ะ
ถ้าหินกินเหล็กมัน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 จะต่างนี้พอจับป้ามือจะชาเลย
โอ้
อืม
เขาเรียกว่าเขาจะอบน้ำมันทุ่นวัตถุระเบิดเด้
ตัวนี้มันเอามันเอามาจาก จากเหล็กไหลเนาะตัวนี้เนาะ
สำหรับดับเครื่องเพลิง สมมุติว่าพวกที่เขาจะหลอกคุณนะ สมมุติว่าสมมติสมมติเอามาอ่านผมดูก่อน
ตัวนี้ครับตัวนี้ใช่
ครับ สมมติ
ตัวนี้มัน
พี่น้องจะได้ฟังไปพร้อมกัน
ค่ะ
เพื่อเป็นแนว
แนวทาง
ได้ได้
เพื่อเป็นแนวทาง พี่น้องครับ ผู้ที่ชื่นชอบเขาเรียกว่ามณีหลายๆอย่าง
ค่ะ
ครับเขาเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์เนาะ
ค่ะ
ครับ
สมมติว่าตัวนี้เป็นเหล็กหรือเป็นหินอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเอาไปชุบกับน้ำน้ำสำหรับความชื้นสูงระยะระยะระยะสองเมตรสามเมตรเนี่ยมันสิซึมเข้าไปเลยหาลูกปืนหามากองกองไม้ไม่ขีด
อื ม
มันเป็นเครื่องของมันเป็นน้ำของต่างชาติเป็นน้ำมันสารสารระเหยของของต่างชาติ
อือฮึ
สำหรับดับวัตถุเชื้อเพลิง
อือฮึ
อย่าให้เขาหลอกได้ว่าเป็นแร่กินกับไม่ขีด
ค่ะ
นะ
อือฮึ
เพราะว่าผมไปแต่ก่อนผมเป็นข้าราชการทหารเลย ผมรู้หมดว่านายพาไปจะได้รู้ว่าตัวนี้คืออะไร
ค่ะ
ตัวนี้คืออะไรเหล็กไหลเป็นเป็นยังไง
ครับ
เห็นเหล็กไหลมีอยู่สิบเอ็ดชนิดเด้
อ๋อ
นะครับเหล็กไหลบานบานเฮ้าหายากนอกจากอยู่ในพระราชวัง
อืม
ครับเหล็กไหลเงินยวงต่างหาก
มีหลายชนิดเนาะ
เหล็กไหลดำมันมีหลายหลายสิบเอ็ดชนิดเด้ตัวนี้บ่สามารถสิลงเลขได้เด้อ
ค่ะ
พุทธคุณบ่ได้เอาไว้ป้องกันตัวแคล้วคลาด
แม่นแม่น
อืมก็น่าจะใช่อะเนาะ
ครับ ครับหรือว่าแช่น้ำมนต์อาบเกี่ยวกับโลภาโลคาพยาธิ
อืม
ทั้งทั้งหลาย
เขาเรียกเป็นอะไรคะ
ผีเหล็กไหล
คันเอิ่นว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์เป็นแร่ธาตุไม่ใช่ถึงถึงถึงเหล็กไหลใด
ค่ะ
ครับเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่มันเกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะครับเข้ามาจากกรุงเทพเลยบ่นี่
มันก็อยู่นี่บักขยุ่งนี่แหละครับคือคือลงลงทุก้มือแหละขึ้น
โอ คือคือลงลงคู่มือ
แม่นเพราะว่าเดือนละเทือสองเทือเนี่ย
อ๋อหวยงวดนี้ถ้าสิซื้อซื้อ
ก็ได้ครับ
สี่สองแปดเด้อ
สี่สองแปด
คอยให้เจ้า
ครับผม
ครับ
นี่ครับ
ไม่ได้เลยลงไม่ได้เลยพี่พี่ยูทูบทุกท่านครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าของเก่ามาให้ลงใหม่เอาพวกใคร
ครับวันหลังเราก็นัดปู่เทพนะ
ได้ได้ครับได้
มาบ่อยอยู่
ขอบคุณ ครับขอบคุณหน่วยแม่ในถิ่นเกิด
ค่ะ
นะครับพี่น้องเบาที
สี่สี่ สี่สองแปดนะ
คนสุรินทร์ทีวีเบาศักดิ์คักอโรดนะ
สี่สอง
ครับครับผม
ครับ วันนี้ขออภัยทุกท่านและเพชรพารวยหลักกิโลให้โชควันนี้เราถือว่าเราพลาดโอกาสดีๆ
ค่ะ
วันหลังก็จะมีอยู่นะ
นะครับ ครับวันหน้าเราต้องมีเพราะผมเชี่ยวชาญมากในด้านเหล็กไหลนะครับพี่น้องที่ชมอยู่ในคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับอยากรู้ว่าตัวนี้มีแร่ชนิดไหน
ได้
อือฮึ
เป็นยังไง
ค่ะ
เกื้อกูลแบบไหนนะครับ มันจะดีอยู่ในตัวบางครั้งถ้าถ้าเป็นแร่เงินยวงสมเด็จพุทธจารย์โตท่านจะบดใส่ในสมเด็จวัดระฆังเลยไม่งั้นราคาจะแพงบอก
อ
นะคืรับตอนนี้เป็นเพียงขี้เหล็กไหลซื่อๆ
ม ค่ะ
ครับอย่าให้เขาหลอกเฮาได้เด้อ
ครับผม
เก็บไว้แช่น้ำอาบนะครับถ้าจะซื้อหวยงวดนี้ผมให้สี่สองแปด
สาธุสวย
ครับเฮงๆเรื่อยๆเด้อไปซื้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ ให้อาจารย์ยังครับให้อาจารย์ยังครับ
ขอบคุณค่ะ
บอ
เพิ่นเพิ่นบอกว่า
เป็นดวง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นในคลิปหนูแล้วทีนี้เพิ่นบอกว่าอยากจะให้ปู่ดูอะไรบางอย่างให้ทำไมชีวิตมันติดมันขัดโต๊ะก็บอกกับเพิ่นทีละเฮ้ย
ให้อาจารย์ดูให้หน่อยมันขาดขาดข้องไม่จะถูกหวยบ้างไม่ถูกหวยบ้างนี่แหละ
มันเฉียดไปเฉียดมาแล้ววะ
เสียปลาจะไปจะมาอยู่
เป็นคน